เฮียโฉ ทำรวย สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเฮียโฉอีกเช่นเคยนะฮะกับเกมที่มีชื่อว่า Spirited Wonders นะฮะ เป็นเกมผีนะฮะผีญี่ปุ่นเราจะมาดูกันนะฮะ แอบช้าเหมือนกันนะเนี่ย ชื่อ เสร็จแล้วฮะมาเริ่มกันเลย
遊ぶなら賑やかな方がいいよね。
โอ้โห เปิดมาก็เป็นเพลงญี่ปุ่นนะ ทุนเราอยู่ที่2309นะฮะเดี๋ยวเราเบ็ดที่20แล้วกันเรามาดูตารางการจ่ายกันก่อนอันดับแรกเลย ปึ๊บอ๋อ ตัวนี้ ปึ๊บคูณ3โอเคประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บเดี๋ยวหมุนออโต้ไปเลยแล้วกันชอบเป็นคนนั่งดูฮะหมุนไปสัก10เดี๋ยวเรา มานั่งดูกันเพลินๆ
食らいなさい。
ชิงชิง scatter นะ ชึบชึบโอ้โหไม่มา ไปกันต่อนะ ปึ๊บกระปะ ไอ้ผีตาเดียวเขาเรียกผีอะไรผีตาเดียวอย่างงี้ปะ ชึบ เจเข้ามานะฮะ จิ้งจอก คูณ3ชึบ รางวัลก้อนโต ผีตาเดียวนะ481นะ ไปกันต่อ อ่ะกดเองเลยแล้วกัน ชึบ
見つけたよ。
ผีคอยาวนะ
いい夢を見た。
9 ชึบ ผีหน้ากากแดงนะ scatter ยังไงฮะ ชึบ มาแล้วหนึ่งอีกหนึ่งขอแค่อีกหนึ่ง นิดเดียว ไม่ได้นะ เดี๋ยวไม่เป็นไร3ตัวก็หมุนฟรีทั้ง10ครั้งนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ปั๊บ อย่างนะ Scatter เข้าอีกนะ เข้าแค่หนึ่งนะ ทำใจสั่นนะ ชื่อรอบที่3นะ J เข้านะ คูณ6ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ9โผล่มา โผล่มาทำไม โด ที่เหลือ1 K เข้า J ปึ๊บ10เข้าฮะ ไปกันต่อรอบสุดท้ายแล้ว ในการหมุน รางวัลรวมนะฮะอยู่ที่81แน่ ได้น้อยแต่ได้นะ ไปกันต่อชึบ กับปะ scatter แป๊บแป๊บแบมแบมโผล่มาอีกแล้ว scatter ชึบ
これが見たかったの？
คูณ3ปึ๊บ A โผล่มานะ เดี๋ยวไปกันต่อ ตึ๊บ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 
見つけたよ。
J เข้า random ไป9
まだまだね。
เต็มแผง
これが見たかったの？
9 ยกแผงนะเมื่อกี้ คูณ5นะ ชึบ ผีคอยาว K เข้า
度胸だろう。私はこの山の鬼。
รางวัลก้อนโตนะ รางวัลเมกะนะฮะ กระปะก็มาแจก
支配する。
โย่ super mega ก็มานะฮะ2138นะฮะ เขาเรียกผีอะไรผีตัวแดงเหรอเมื่อกี้ ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้านใต้มาบอกทีนะฮะทางนี้ก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ กับเรื่องผีญี่ปุ่น อีกตัวเดียว ไปกันต่อ
これが見たかったの？
จิ้งจอกนะ scatter 3
目覚める時が来た。
หมุนฟรีไปสัก10ครั้งไปเลย ปึ๊บเริ่ม
いい夢を見た。
นี่ฮะได้ scatter มันก็ดีอย่างนี้นะฮะมันไม่ได้เสีย ส่วนของเราฮะมันเป็นการหมุนฟรีฮะเรามีแต่ได้อย่างเดียว
まだまだね。
เป็นอะไรที่ใครหลายคนเขาใฝ่ฝันแบบอยากให้ปั่นโดนนะ scatter อันนี้แค่สามตัวนะ ยังปั่นได้ตั้ง10 ครั้งนะ ก็ของฟรีฮะท่านผู้ชม
食らいなさい。
ปึ๊บ พอได้ก็ได้ฟรีๆมาได้เยอะเลยนะเนี่ย พอปั่นแตกแต่ละทีเนี่ย
これが見たかったの？
10จึ๊บ
見つけたよ。
เข้า
最後の心を守ってくれ。
รางวัลโทโต้นะรางวัลรวมอยู่ที่324นะ ก็ได้มาฟรีๆนะฮะ324เมื่อกี้ เนี่ยช่วยชีวิตเรา จากทุนเดิมนะฮะ เลข2นะตอนนี้มาถึงเลข5แล้ว ก็มาไกลพอสมควร ปั่นออโต้ เดี๋ยว เนี่ยรอบสุดท้ายแล้วฮะ ก็น่าจะ โอเค สักรอบ ก็น่าจะพอแค่นี้แล้วฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ